เข้ามาสู่ช่วงของ Sport Update นะคะในช่วงนี้ค่ะหลังจากที่คุณโก้พยายามจะสอนภาษาอังกฤษตุนใหม่เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาษาไทยแบบคาราโอเกะคนละบรรทัดกันอ่ะ
ครับ ธรรมดาคนชื่อรถอืม
เราจะพูด เออเราจะพูดให้ถูกต้องแล้วนะกับ เอ เอ เอส เปิดตัวสุดยอดนวัตกรรมยนตรกรรมเอาใหม่เอาใหม่ เอเอเอสเปิดตัวสุดยอดฉันต้องจูนอะไรใหม่วะเนี่ยยนตรกรรมหรูจากอังกฤษนะคะ
ภาษาไทยยังผิดเลย
Bentley Continental จี ที Space Space
ไหวไหมคุณ
เขาจะยึดใบผู้ประกาศดิฉันคืนไหมอ่ะเดี๋ยวก่อน Bentley Continental จี ที Speed Convertible นะเป็นรถยนต์ที่เปิดประทุนเร็วที่สุดในโลกจ้า
อ่ะ อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นเปิดประทุนสี่ที่นั่งนะครับ
อืม
บางทีมีเป็นพวก
เปิดประทุนสองที่นั่งอะไรอย่างนี้แต่นี้เป็นสี่ที่นั่งนะคะ
อ่า
เขาเปิดตัวในเมืองไทยอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะคะที่ ชั้น เอ็ม ของศูนย์การค้าสยามพารากอน Hall of Mirror เป็นรถยนต์เปิดประทุนสี่ที่นั่งที่เร็วที่สุดในโลกนะคะคือความเร็วที่สามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงประสิทธิภาพเครื่องยนต์เสมือนกับซุปเปอร์คาร์ด้วยพละกำลังรถยนต์สูงสุดถึงหกร้อยสิบหกแรงม้าเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบสอง มาพร้อมกับระบบส่งกำลังแปดสปีด เส้นสายของรถที่ทรงพลังเต็มไปด้วยความสปอร์ตนะคะกับงานหัตถกรรมชั้นหรูร่วมสมัยประสบการณ์ขับขี่ดีเยี่ยมปราณีตเหมือนรุ่นคูเป้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบสอง ได้รับการพัฒนาให้มีอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่มหกรรมรถยนต์นะคะ Detroit Auto Show เมื่อมกราคมที่ผ่านมา
ตลาดหลักของพวกรถเปิดประทุนเนี่ยนะคุณมันก็อยู่ที่อเมริกาครับ
ค่ะ อืม
สัปดาห์ก่อนนำเสนอเรื่อง Mercedes-Benz เปิดตัว E-Class Coupe แล้วก็ E-Class
ค่ะ
Cabriolet เปิดหลังคา
ค่ะ
ก็คือจะบอกว่าไอ้สองรุ่นนี้ทั้ง Bentley เอ่อ Continental จี ที Speed Convertible เนี่ยกับตัว
อืม
E-Class Cabriolet เปิดหลังคาเนี่ยก็เปิดตัวพร้อมกันที่งาน Detroit Motor Show นะครับหรือเรียกอย่างเป็นทางการว่า
อืม
Detroit Auto Show ก็แล้วแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ตลาดหลักของรถพวกนี้อยู่ที่อเมริกาคุณก็คือแบบอเมริกามันน่าขับมั้งแบบแดด
อ่าฮะ อากาศดีแดดน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ลมอากาศดี ก็พวกฝรั่งเขาชอบเห็นปะ
เออฝรั่งเขาชอบรถเปิดประทุนนะ
เวลาเราดูหนังอะไรเขาจะแบบชอบเปิดประตูกันทั้งแดดก็เปี้ยงเลยนะ
เอ้ยเขาแดดเขาไม่ร้อนเท่าเมืองไทยไงคุณ
ใช่ไหม
คือเราดูแดดเขาเหมือนจะเหมือนจะมีนะแต่ว่าเอาเข้าจริงมันก็เหมือนลมเขาเยอะมั้ง
อืม
เออถูกต้น
ตอนคุณไปอยู่มาหลายปีใช่ป่ะที่
ที่ไหนเหรอ
แคลิฟอร์เนียแหละ
แคลิฟอร์เนียเหรอคุณ
ว้าว
ว้าวนะไม่ใช่แล้วคุณดิฉันไปเคยไปอยู่อุ้ยตั้งแต่ มสองมั้ง
ฮะคือตลาดหลักเนี่ยอยู่ที่นู่นนะครับดังนั้นก็เลยไปเปิดตัวที่นู่นแหละ
อืม ค่ะ
ยุโรปหรือว่าในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหาจังหวะหาโอกาสวิ่งน้อย
เออ
ต้องกลางคืน
ต้องต้องเย็นๆกับกลางคืนอ่ะ
กลางคืนหรือไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับก็ต้องคนซื้อก็ต้องใจรักจริงๆแต่ถามว่ากลุ่มลูกค้ามีไหมมี
อ่าใช่ ใช่ค่ะ มีมีมี
มีอยู่นะครับอย่างตัว Continental gt Speed Convertible เนี่ยคือตัว
ค่ะ อืม
Speed ต่อท้ายเนี่ยก็แสดงถึงความแรง
อ่าใช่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 
นะครับคือเดิมเนี่ยไม่ใช่เดิมคือถ้าไม่มี Speed นี่ก็แสดงเห็นถึงระดับความแรงธรรมดาจะเป็นเครื่องยนต์วี
ค่ะ
แปด อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัว Speed เนี่ย
อ่าแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ก็วางนี่เลยครับ
วางไว้แบบ
ดับเบิลยู สิบสอง หกลิตรเครื่องยนต์
อืม
W นี่ก็คือ
ค่ะ
ปกติเครื่องยนต์เราจะเป็นสูบสูบเรียงถูกไหม
อ่าฮะ
เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างรถคูณสี่สูบรถทั่วไปสี่สูบวางเรียงแต่นี่ก็คือจะวางเป็นรูปแบบตัว
อ่าใช่ใช่ใช่รถโซลสีสูบใช่
W อ่ะให้ได้สิบสองสูบ
ไม่ ก็เนี่ยคุณดิฉันกำลังแบบว่าเฮ้ยธรรมดาพวกรถสปอร์ตบางคันที่แบบเอ้ยรถหกสูบ
ครับ
ก็เยอะแล้วนะ ก็แบบ
มันไม่กินพื้นที่คือปกติถ้าเป็น
เออ
V
อ่า
V ก็วางลูกสูบเป็นรูปตัว V
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมครับ ก็วางไป V V สามตัว
อ่าหกสูบไงอ่า
ก็หกสูบ แต่นี่ มันยิ่งเป็นสิบสองสูบ
ก็เลยเป็น
เป็น W ก็วางสัก
วางเป็น W W เนี่ย
W ก็ V สองตัว
อ่าอ่าอ่า V สองตัวแล้วก็อัดไปเลยสิบสองตัว สิบเหมือนสิบสองสูบ
สิบสองสูบ รูปแบบของการวางเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเวลาเขาเรียก
ค่ะ
วี หก สูบ วี แปด สูบ
อ่า
แล้วก็มีของค่ายนี่แหละของค่าย Audi ค่าย Volks เนี่ยแหละคือเบนลี่ก็อยู่ในเครือของของ
อืม
Volkswagen นะครับเป็นแบรนด์จากอังกฤษแต่ว่า
ค่ะ
อยู่ภายใต้เครือของ Volkswagen แล้วก็ Audi
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นตระกูลนี้เขาจะมีเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบสอง สูบขายขนาดหกลิตรเนี่ยก็รีดแรงม้าได้หกร้อยสิบหกแรงม้า
สิบหก อืม
นะครับก็เขาก็เคลมว่าแรงสุดในโลกแล้วแหละกับการเป็นรถเปิดประทุนสี่ที่นั่งนะครับความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะสามร้อย
แปด speed อืม แปด สามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ใช่ นะครับก็ส่วนหลังคานี่เป็นหลังคาผ้าใบนะครับเป็นหลังคา soft top
ค่ะ อืม
เป็นหลังคา soft top ก็ ก็ดูคลาสสิกดี
วิ่งไปบนถนนด้วยความเร้าใจสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปี วิ่งยังไงวะ
เขาบอกวิ่งได้สามร้อยหกสิบห้าวันผมเชื่อรถอะวิ่งได้สามร้อยหกสิบห้าวัน
จริงจริงอะ จริงจริงจริงเขาเขียนไว้
ก็ปิดหลังคาให้คุณไม่เป็นไร
อ๋อโอเค เออหากแต่สามารถเปิดประทุนได้ง่ายดายเพียงแค่กดปุ่ม
ครับ
หลังคามีระดับชั้นสี่ชั้นเพื่อความมั่นใจว่ารถจะมีความสะดวกสบายในระดับสูงหลังคาทดสอบเพื่อพัฒนาในทุกๆสภาวะค่ะจากลบสามสิบองศาเซลเซียสจนถึงบวกห้าสิบองศาเซลเซียสนะคะผลลัพธ์ที่ได้คือหลังคามีความแข็งแกร่งและคงทนต่อฝนและรักษาความสะดวกสบายของห้องโดยสารไว้อย่างดีเยี่ยมให้ความอบอุ่นกับห้องโดยสารแม้ต้องอยู่ในวันที่หนาวที่สุดด้วย
เออผมลืมบอกอัตราเร่งไปนะครับ
ค่ะ
จากเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบสอง หก ลิตร หกร้อยสิบหก แรงม้าเนี่ย
อืม
ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติของ แซด เอฟ เนี่ยนะแปดสปีดเนี่ยนะ
ค่ะ อืมอืม
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้แค่
ค่ะ
สี่จุดสี่ วินาทีคุณ ปื๊ดเดียว
สี่จุดสี่หนึ่ง สอง สาม
ถึงแล้ว
สี่
ความเร็วร้อยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อยละ ไอ้ยา
รถเรานี่บางทีต้องสิบวิขึ้น
สิบวิอ่า เกินด้วยนะ
รถบ้านๆอย่างเราเลยนะ
เออบ้านๆนะเออ
พวกนี้สี่วิปึ๊ด
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ฟื้อร้อยแล้ว
ถึงร้อยแล้ว รู้ตัวจีก็ไปสองร้อยแล้ว
เออ เออหกร้อยสิบหกแรงม้านะคะ
ราคาไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไงคะคุณไม่เท่าไหร่
ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านขอไป ยี่สิบสองจุดเก้า ล้าน
อืม ก็สมราคาเขาอ่ะ
ราคาเริ่มต้นนะราคาเริ่มต้นนะเพราะเขาไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วตามภาษาลูกค้าคนมีตังค์นะครับรถนี่จะพร้อมส่งมอบจองได้วันนี้นะราคาก็เปิดเผยแล้วรถพร้อมส่งมอบก็ต้นปีหน้า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ประมาณเดือนมกราคม
เราต้องดูอัตราบริโภคน้ำมันปะ
คุณทหารดิบเขาให้มาเป็น
ในเมือง ยี่สิบสองจุดเจ็ด ลิตรต่อต่อร้อยกิโลเมตรนอกเมือง สิบจุดสี่ ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรในเมืองผสมนอกเมือง สิบสี่จุดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโลเมตร
ก็
อ่ะ
ก็เป็นไปตามสภาพ
เป็นไปตามลักษณะการขับขี่นั่นแหละนะคะจะบอกให้อ่ะ
ครับ ก็ลองดูครับสำหรับ
อืม
เบนเล่นะครับเบนลี่นะครับยนตกรรมจากอังกฤษนะดูแลตลาดไทยโดยบริษัท
ใช่ Bentley ค่ะ
aas Auto Service ซึ่งเขาย้ำว่าซื้อจากเขาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้ซื้อจาก Grey Market เนี่ยนำเข้าแท้ๆเลยนะไม่
อ่า อืมไม่มีค่าใช้จ่ายนะเขาดูแลนะห้าปีไม่จำกัดระยะทางดูแลบำรุงรถยนต์
อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตลอดห้าปีเลยค่ะ
เขาบอกยิ่งช่วงนี้มีข่าวพวกรถจดประกอบรถเลี่ยงภาษีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้คนก็เลยแบบหันมาหา Authorized Dealer ก็คือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการมากขึ้น
อืม ค่ะ
ครับเขาก็ได้เรื่องภาพลักษณ์ไป
จริงๆแล้วราคาเนี่ยเริ่มต้นคือที่ยี่ หลายรุ่นนะ
อ่ามีหลายรุ่น
มีหลายรุ่นนะ
ครับ
อ่ะ
ก็ไปลองเลือกดู
เออตัวนี้ที่คุณบอกก็คือ ยี่สิบสองจุดเก้า ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเบสลี่ตัวอื่นที่ไปถึงสามสิบสี่นะ
ก็มีก็มี
เออ ราคาไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะเรากลับมาสู่อะไรที่อยู่ในชีวิตจริงของเราบ้างดีไหมคะ
ครับ
มันจะดูมันจะดูหักมุมเยอะไปไหมคุณ
อะไร ซื้อได้ตั้งกี่คันน่ะถ้าคันนี้ซื้อเบลลี่ได้กี่คันนะคุณ
ไม่ เมื่อกี้บอกอะไรนะยี่สิบสองอะไรนะยี่สิบสองล้านยี่สิบสองจุดเก้าตีซะยี่สิบสาม
ยี่สิบสองจุดเก้า
เราหักมุมฟึบลงมาเลยป่ะ
เหลือคันละสี่แสนกว่าบาท
สี่แสนเลยค่ะ
อ่า
เออไม่
คือจริงๆมันไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วครับเพราะว่าเขาส่งข่าวเปิดเผยข้อมูลมาล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ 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 อ่ะ
สำหรับ Mitsubishi Attrage
อ่ะ
แต่ว่าเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเปิดตัววันเดียวกับเบนลี่เลยที่พารากอนเหมือนกัน
ค่ะ โอ้ มุมหนึ่งเป็นเบสลี่
ใกล้ๆกันเลยคุณ
อีกมุมหนึ่งเป็นแอททรา
นี่เขาเปิดตรงลานปาร์คพารากอนที่เป็นตรงน้ำพุอะ
อ่าฮะ
ระหว่าง ระหว่างพารากอนกับสยามอะ
เลิศนะ
และเบนลี่ก็เปิดข้างในนิดเดียว
โอ
เดินมาได้เลย
้ เดินมาถึงเลยนะ อย่างเราทำงานสะดวกเลยจ้า
ใช่ใช่ก็
อ่า ก็เปิดแล้วนะคะสำหรับ
เนี่ยครับ
Eco Car Sedan Attrage ก้าวที่เหนือใครนะคะ ตอนนี้ attrage มาพร้อม สี่ รุ่นให้เลือกนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยทีเดียว เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายที่โชว์รูม mitsubishi ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นี่พรีเซนเตอร์คุณพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์นะคะ แน่นอนนี่สุดหล่อหนุ่มฮอตนะคะมาริโอ
คุณมาริโอ
มอเรอร์นะคะ จากพี่มากนะคะ ที่ทำรายได้ถล่มทลายไปเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ตอนนี้รายได้อะเป็นพันล้านแล้วคุณ
ครับ ครับ
รวมไปถึงนางเอกสาวสวยนะคะ น้องคิม คิมเบอรี่นะคะ
ก็คือโฆษณานี่ก็ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับลงสู่ทีวีเห็นแล้วล่ะครับ
ปล่อยออกมาเห็นเห็นกันแล้วล่ะ คือเขาก็คงจะสื่อความเป็นคนรุ่นใหม่ เจเนอเรชันใหม่อะนะคะ แล้วก็มาเต็มเหมือนกันนะสำหรับแพ็กเกจหรือว่าแคมเปญที่เขาจัดขึ้นนะคะ ในช่วงแรกๆนี้ คือมอบข้อเสนอพิเศษให้กับลูกค้าที่จองรถในช่วงนี้เนี่ยจะได้รับโบนัสเงินคืน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ Diamond Protection มีสิทธิ์ลุ้นแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่นด้วย จัดเต็มเหมือนกันค่ะ มีมา สี่ รุ่นนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่เกียร์ธรรมดา จี แอล เอ็กซ์ แล้วก็ จี แอล เอ็กซ์ เกียร์อัตโนมัติ พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยครบ รุ่น จี แอล เอส นะคะ ก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ จี แอล เอส Limited นะคะ
ครับนี่คุณดู
ก็จะมี Navigator นะ ถ้า จี แอล เอส Limited เนี่ยเต็มนะคุณ มี Navigator มีหน้าจอสัมผัส
ครับ
มีกล้องมองหลัง มีปุ่มควบคุมเสียงบนพวงมาลัยเบาะหนัง ความปลอดภัยครบครันเลยทีเดียว นี่มาเท่าเท่ารถดิฉันเลยนะเนี่ย
ใช่นี่คุณดูพรีเซนเตอร์เขาเขา
อ่า
เขาชื่นชมรถ ว่าไงบ้าง
อ่ะ อย่างคุณมาริโอเนี่ยนะคะ คุณมาริโอบอกว่าคุณมาริโอชอบดีไซน์ของ attrage ที่ดูสปอร์ต แล้วก็ชอบห้องโดยสารที่ดูกว้างขวางนะคะทำให้คนตัวสูงอย่างคุณมาริโอเนี่ยเขารู้สึกว่าสบายแล้วก็ไม่อึดอัดจนเกินไป ส่วนเรื่องสมรรถนะนะคะเขาบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ หรือว่าไปเที่ยววันหยุดเนี่ยก็สบายๆเลยทีเดียวที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะนี่มาริโอบอก
อืม
ส่วนนางเอกสาวคิมเบอรี่ทำเสียงเดี๋ยวทำเสียงน้องคิมก่อนนะคะสักครู่นะคะ
ว่าไงครับว่าไงคะเออเออ ก็นาก็ได้ได้เหมือนกันนะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
สิบปีที่แล้วได้กินกันไม่ลงเลยนะ
โอ้ขอบคุณมาก
เออ
สิบปีที่แล้วนี่
น้องคิมว่าไงน้องคะน้องคิม
สูงกว่านี้นี่น้องคิมไม่ได้เกิดนะเนี่ย
ใช่ไหม
เออเตี้ยไปหน่อย
อ่ะน้องคิมว่าไงจ๊ะชอบแอททาตรงไหนจ๊ะน้องคิม
น้องคิมนะเออ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะคะ แต่ว่า attrage เนี่ยนะคะก็มีห้องโดยสารที่กว้างขวาง แล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบค่ะ ซึ่งคิมเชื่อว่านะคะผู้หญิงเนี่ยนะคะน่าจะชอบค่ะ
อืม
เพราะว่ามีทั้งกล้องมองหลังนะคะ
มีกล้องมองหลัง
มี Navigator ด้วยค่ะ คือน้องคิมคงหมายถึงรุ่นท็อปสุด
อ่า
นะ คือมีให้ครบเลย นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีบลูทูธนะคะ แล้วก็มีกุญแจ นะคะที่เป็นระบบระบบ keyless ป่ะคุณใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบราคากับสิ่งที่ได้มาเนี่ยนะคะ คิมว่ามันคุ้มค่ามากๆเกินราคา เหนือกว่ารถอีโคคาร์อื่นๆทั่วไปค่ะ
อืม ขี้โม้จังเลยน้องคิม
จริงๆแล้วนะคะ เห็นปุ๊บนี่นะคะ คิมตัดสินใจจองรุ่น จี แอล เอส Limited สีฟ้าเลย
จองไปแล้ว
จองแล้วค่ะ
จองตัวท็อป
จองตัวท็อปเลยสีฟ้า
สีฟ้า
Limited เลย
โอ้ยน้องคิม
อื
คันเท่าไหร่คันละห้าแสนแปด
โอ้ยน้องคิมโฆษณานี้ก็ได้แล้วป่ะได้ฟรีแล้ว
นะผมก็ว่างั้นแหละ
อืมนะเดี๋ยวขอดูราคาหน่อยตัวท็อปนะ เอ่อ limited นะ
ครับ
ห้าแสนแปดหมื่นสอง แต่จองตอนนี้จะเหลือห้าแสนเจ็ดหมื่นสอง
ก็คือลดลงไปหนึ่งหมื่นบาทอะ
ลดไปหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
แต่เขาใช้คำว่าคืนคืนโบนัสเขาไม่อยากใช้คำว่าลดราคาไม่งั้นรถเขาจะดู
คืนเงินโบนัสให้ ดูแบบเออลดราคาไม่ดี
ดูง่อยกระลอกมากก็เลยบอกว่า
ดูง่ายกันหรอ
เป็นจ่ายเป็นโบนัสคืน
เออได้เงินคืนหนึ่งหมื่นบาท
ไม่ไม่พอแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีอีกหนึ่งปี
เออฉันชอบตรงนี้นะ
แล้วก็ได้ลุ้น
ไปญี่ปุ่น
ชิงโชคไอเที่ยวญี่ปุ่นอีก
อืมรวมมูลค่ากว่าสิบห้าล้านบาทอ่ะเขาบอกว่าที่ที่ให้นะ
ก็เอากันให้หนักไปเลยเพราะว่าตอนมิลาดเปิดตัวปีที่แล้วเนี่ยก็
ค่ะ
อัดแคมเปญหนักแบบนี้แหละครับก็ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดเหมือนกันอย่างปีที่แล้วเนี่ยมิลาดนะขายโมเดลเดียวทั้งปีเนี่ยห้าหมื่นคันนะคุณตุล
อืม โอ
แต่พอมาปีนี้แน่นอนหลักกระแสจากไอ้นโยบายรถยนต์คันแรกหมดไปแล้วด้วย
้ อืม
คนก็ไปใช้สิทธิ์กันหมดแล้วปีนี้เนี่ยเขาก็เลยหวังยอดขาย สำหรับ attrage เนี่ยนะครับ
อืม
ตัวอีโคคาร์ตัวสั่งตัวถังซีดานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หวังไว้แค่ สองหมื่น คันเท่านั้นเท่านั้นเองภายในปีนี้นะฮะ
อืม
บวกกับมิลาดอีกก็น่าจะทำได้ประมาณ สองหมื่น คัน รวมกันสองรุ่นได้แค่
อืม
สี่หมื่น คันเอง จากปีที่แล้วขายมิลาดโมเดลเดียวได้
อืม
ห้าหมื่น คัน
ค่ะ
ก็ดูสภาพตลาดแล้วกัน ฉะนั้นเขาก็เลยเล่นแคมเปญหนักๆแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นรถที่ใส่ออปชั่นมาเยอะมากๆนะครับอย่างที่คุณตุ่นเล่าไปนะครับหรืออย่างที่น้องคิมเขาชื่นชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ น้องคิมเขาชื่นชอบเนอะ
อะไรต่างๆออปชั่นเยอะ
เออให้เยอะอ่ะ อืมอืม
แล้วก็ราคาก็น่าคบหาที่สำคัญช่วงแรกนี่ดันแคมเปญกันสุดๆเลย
ค่ะ อืม
นะฮะ ก็คงว่าก็คงหวังว่าจะได้ยอดขายตามที่ตั้งไว้
อืม
สองหมื่น คันภายในสิ้นปีนี้
ค่ะน่าสนใจน่าสนใจ
ครับ
นะคะอ่ะก็ถือว่าเป็น
ตัวรถก็ดูดีคุณไปดูตัวจริงเห็นตัวจริงมาก็ดู
คุณได้ลองขับยัง
ก็ดูพอยังครับยังครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ
เออ
เร็วๆนี้แหละ
นี่ไงน้องคิมบอกจองสีฟ้านี่สีฟ้าเป็นไง
ก็สีโปรโมทนะครับ
อืม ก็สวยนะ
อืม
เออ เริ่มชอบแล้วเริ่มชอบแล้วดิฉันเริ่มชอบแล้ว สวยดีค่ะสวยดี
นี่ถ้าเขามาเจอคุณก่อนในรายการนี้เขาอาจจะไม่เลือกน้องคิมก็ได้นะ
จะเรียกน้องขี้อย่างนี้จ้ะคะ
เออเขาอาจจะแบบเออคุณตุล
โอ้ ย
ว่างไหม
พอเออไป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 
บังเอิญยังมี Mitsubishi Fuso เหลืออยู่อีกหนึ่งโมเดล หกล้อแปดล้อ สิบสองล้อก็มี
ใช่สิฉันไม่ต้องรถบรรทุกแล้วนี่ ใช่สิไม่อ่ะ
ก็เท่นะคุณ
ฉันก็เป็นรถครอบครัวไงเชฟโรเลตสปินก็ได้นี่นี่นี่เดี๋ยวรอ
คิมเบอร์รี่ก็ attrage คุณตุ่นก็มิตซูฟูโซ
เออ ไม่ต้องเลยเนี่ยรับโทรศัพท์เลยน้องคิมโทรมาแล้ว อ่ะ
อ่ะ
ถัดจากเรื่องน้องคิม
สุดท้ายครับมาก่อนปิดเบรกกันไปมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับเป็นภาพหลุดของ
เออ
Honda Jazz หรือ
แจ๊ส
Honda Fit นะครับชื่อ Honda Fit ในขายในญี่ปุ่นนะครับบ้านเราก็ทำตลาดขายกันอยู่เนี่ยมีภาพหลุดออกมาจากเว็บไซต์เมืองนอกแล้วว่าหน้าตาจริงๆของ
ค่ะ
Jazz ใหม่ที่จะทำตลาด
น่าจะเป็นอย่างนี้
เมืองไทยเนี่ยน่าจะยัง อย่างช้าต้นปีหน้าครับน่าจะขาย
ค่ะ
น่าจะขาย เขาบอกว่า เนี่ยคุณดูรูปลักษณ์ฉีกออกไปจากเดิมเลยนะมีบาร์มีไหลเขาบอกตัวถัง
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับใหญ่ขึ้นจาก โมเดลเดิมด้วย การเปิดตัวก็น่าจะปลายปีนี้ครับที่ญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาก่อน บ้านเราก็ถัดจากนั้นไม่ไม่ไม่กี่เดือนก็คงจะได้เห็นคันจริงกัน เขาบอกว่าตัวถังยาวขึ้นระยะฐานล้อ น่าจะยาวขึ้นอีกประมาณแปดเซนติเมตร โอ้ผมว่าตัวเดิมมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะคุณ
อืม
ถ้าเทียบกับ subcompact
ค่ะ
รุ่นคู่แข่งอะแล้วถ้าตัวนี้เนี่ย ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดแหมน่าสนใจนะ เครื่องยนต์หลักในการทำตลาดก็คงเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า แหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีรุ่นไฮบริดแน่นอนตามออกมา
อืม
แต่ว่าในบางตลาด ในบางประเทศเนี่ย ก็จะมี หนึ่งจุดห้า ดีเซลด้วย
อืม
โดยเฉพาะในยุโรปหรืออินเดียเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มี หนึ่งจุดห้า ดีเซล
อืม
Earth Dream ด้วยนะคุณเป็นเครื่อง
โอ้โห
Earth Dream เครื่องทันสมัยที่ให้เรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันที่แบบดีขึ้นนะนะครับกินน้ำมันน้อยลงเนี่ย
ค่ะ อืม คือทำเครื่องดีเซลออกมานะคะ
ใช่ใช่เครื่องดีเซล Earth Dream หนึ่งจุดห้า แต่บ้านเราเนี่ยน่าจะยากสำหรับเครื่องเครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ เครื่องดีเซล
ก็น่าจะมีตัวเบนซิน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ตัวไฮบริดทำตลาดเป็นหลัก
อืม
ต้นปีหน้า
ค่ะ
นะครับอย่างช้าแหละผมว่า
อืม น่าจะได้เห็นกันเนาะ
ได้ได้ ได้เห็นแน่สำหรับคือปลายปีนี้ก่อนปลายปีนี้ก่อนเห็นโฉมจริงๆแล้วล่ะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นก่อนที่อเมริกาก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับส่วนบ้านเราขายจริงก็น่าจะประมาณต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ก็รอดูต่อไปครับสำหรับ
ค่ะ
Honda Jazz แน่นอนว่าจากนั้นเนี่ยไอตัวนี้ก็จะต้องมาเป็น
ค่ะ
Honda City ใหม่
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเลย
อ๋อ แล้วก็เป็น City เลยเนาะ
ครับ
โอเคกับอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ซึ่งนำมาฝากกัน แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงกูรูเราจะมาพูดคุยกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของฟิล์มรามิน่าก็เกริ่นสักนิดนึง
อันนี้เดี๋ยวไว้สุดท้าย ใช่ใช่ใช่
เขาจะมีโครงการดีๆกับรามิน่า Innovation Contest นะคะ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในช่วงของกูรูในช่วงท้ายด้วย
ก็ที่ว่าคุณว่าเปลี่ยนเศษฟิล์มไงมาเป็นสิ่งประดิษฐ์
นะคะ อ่าใช่แล้ว นะคะ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดมาฟังรายละเอียดจากคุณจนภาสายสมรช่วงสุดท้ายช่วงกูรู
รายละเอียดกัน ช่วงสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องของการ test รถ test drive นี่ คุณโก้ไปมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
Chevrolet Spin นะคะ นี่โฉมหน้าของรถคันนี้ ลองขับแล้วเป็นอย่างไร น่าซื้อน่าหามากน้อยแค่ไหนอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจอกัน ตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะ